พี่ปิ๋วเป็นไงบ้างไม่ได้เจอกันเลยนะสบายดีนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สบายดีค่ะ
ค่ะก็จะถามพี่ปิ๋วค่ะ หลังจากที่เราคุยกันวันนั้นเนาะก็คือพี่ปิ๋วจะมีอาการนอนไม่หลับแบบนานมากนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เวียนหัวมึนหัวอยู่ตลอดเวลาเลยเนี่ยตอนนี้ดีขึ้นไหมคะหลังจากทาน
<clears throat> ค่ะ
เค โอ
ดีเยี่ยมเลยค่ะ ดีมากเลยค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่เอ่อเป็นคนที่นอนไม่หลับมาสามปีเต็ม แล้วก็หาหมอนะคะเก้าหมอเก้าคนนะคะไม่สามารถรักษาพี่ได้
อื ม
แล้วหมอคนสุดท้ายบอกว่าพี่มีไขมันในเลือดสูง
ค่ะ
เอ่อทำให้พี่เนี่ยมีอาการที่นอนไม่หลับ
ค่ะ
เจ็ดสิบสองชั่วโมงไม่เคยหลับเลย
อืมเลือดมันข้นเลือดหนืดด้วยเนาะ
ตั้งแต่ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่คุณกรกันมาแนะนำ เคโอ
ค่ะ
ให้พี่นะคะ พี่ทานแค่สิบห้าวันเอง อาการที่นอนไม่หลับเริ่มนอนหลับค่ะ ดีขึ้นมากเลยหลังจากนั้นมาทานได้หนึ่งเดือนหลับสนิทเลยค่ะ
อืม
แล้วก็พี่ทานแบบนี้เนี่ยนะคะ เดือนละสองกล่องมาสามเดือน หลังจากนั้นมาสุขภาพพี่ดีมากเลย ไปเช็คแล้วไขมันในเลือดที่ว่าสูงนะคะ ลดลง และอาการนอนหลับดีขึ้นมากเลยค่ะ หลับสนิทเลยค่ะ
โอ้สุดยอดมาก
และยังแนะนำให้คุณแม่กับพี่สาวทาน ทุกคนทั้งสองคนก็บอกว่าสุขภาพดีขึ้นเหมือนกันค่ะ
อืมสุดยอดมากดีใจด้วยนะคะก็ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
เค โอ ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นสารสกัดที่ทรงคุณค่ามากแล้วก็เห็นผลไวนะคะอีกทั้งราคาเอื้อมถึงมากๆผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะต้องบอกเลยว่าช่วยนะคะคนมานักต่อนักแล้วในหลายๆโรคเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคอเลสเตอรอลสูงความดันโลหิตสูงนะคะความดันโลหิตต่ำนะคะเส้นเลือดตีบตันแตกสโตรกนะคะแล้วก็อัมพฤกษ์อัมพาตก็ทานได้เลือดข้นเลือดหนืดเบาหวานไตรกลีเซอไรด์สูงนะคะคนที่วิงเวียนหัวบ่อยๆปวดหัวโอ้โหเห็นผลดีมากนะคะต้องบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะทานเลยไม่ผิดหวังใครสนใจนะคะทักที่ใต้แชทนะคะ ศูนย์ หก สี่ เก้า ห้า เก้า ห้า สาม สอง หนึ่ง ได้เลยนะคะหรือเบอร์โทรที่อยู่ใต้ล่างนี้นะคะรับรองค่ะไม่ผิดหวังค่ะเป็นไงบ้างคะแขกไม่ได้เจอกันตั้งนานสบายดีนะคะ
สบายดีค่ะ
เออจากการที่เราได้คุยกันเนี่ยตอนนั้นแขกจะมีอาการในเรื่องของแน่นหน้าอกเนาะ
ค่ะ
หายใจติดขัดแล้วก็มึนงงนะคะหอบด้วยเป็นยังไงบ้างตอนนี้คะ
หอบเหนื่อยค่ะอา เราทานแค่ หนึ่ง กล่องเนี่ย เรา เราเห็นผลแล้วเรารู้เลย แล้วอาการของนอนไม่หลับเนี่ย ตอนนี้เป็นปกติค่ะ นอนหลับ
ค่ะ
แน่นหน้าอกก็หายค่ะ หายไปเลย
แล้วทานมานานหรือยังคะสำหรับผลิตภัณฑ์ เค โอ
ทานมา สาม เดือนแล้วค่ะ
สามเดือนแล้วจำนวนกี่กล่องคะ
ก็ทานวันละ สี่ เม็ด
โอ้สี่เม็ดต่อวันเขาเรียกว่าสูตรฟื้นฟูเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เป็นไงสดชื่นกระปรี้กระเปร่าเลยใช่ไหม
สดชื่นมากค่ะ สดชื่นมาก
อืม
ตื่นเช้ามานี่รู้สึกว่ามันจะไม่เพลียไม่เหนื่อย
ค่ะ
เพราะว่ากลางคืนเรานอนหลับ นอนหลับดีแล้วก็ไม่ตื่น คือไม่ตื่นตอนดึกอะค่ะเพราะตื่นเช้ามาจะสดชื่นมาก
อืม
แล้วก็จะไม่เหนื่อย ไม่แน่นหน้าอกอีก
นั่นน่ะสิเพราะว่าดูแล้วหน้าตาสดใสมากผิดกับเมื่อก่อนนี้แบบสลึมสลือนะคะดีใจด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
โอตัวนี้นะคะ พอทานแล้วรู้สึกเม็ดแรกแค่นั้นก็รู้สึกว่าระบบเลือดเรามันมันซ่านไปทั้งตัว แสดงว่า เค โอ นี้เริ่มทำงาน ทานไปเรื่อยๆ อาการมึนศีรษะ ตัวลอยเดินเซเนี่ยก็ค่อยๆหายไปค่ะ รู้สึกว่าประทับใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้ เค โอ ตัวนี้
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับประสบการณ์รีวิวของผู้ใช้จริงนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่า เค โอ สุดยอดมากนะคะ แล้วคุณไว้วางใจได้เลย เพราะว่า เค โอ นะคะมีอย.รับรองเรียบร้อย มาตรฐานของการผลิตที่เป็นสากลด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญสารสกัดนะคะ ปลอดภัยไม่มีผลต่อตับไตหัวใจม้ามปอดนะคะ ซีลปิดผนึกอย่างปลอดภัย แล้วก็ได้รับรางวัลนะคะ Touch Brand นะคะ รางวัลในเรื่องของคุณภาพความน่าเชื่อถือด้วยนะคะ ไว้วางใจได้เลย ถ้าคุณมีอาการนะคะ เส้นเลือดตีบตันแตกความดันไขมันสูงคอเลสเตอรอลสูงปวดหัวบ่อยๆนะคะ อย่าลืมผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลย เค โอ ค่ะ สนใจทักตามเบอร์ที่อยู่ใต้ล่างนี้ได้เลยนะคะ